ใครยังแคปหน้าจอเอาไปทำรายงานหรือใช้งานแบบนี้อยู่ เลิกเถอะค่ะ ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ แล้วถ้าเรายิ่งย่อไฟล์ให้เล็กลงเวลาแคปหน้าจอและเอามาใช้งานยิ่งก็ไม่ค่อยชัดค่ะ วันนี้ครูกุ้งมีวิธีที่ง่ายและคมชัดมาฝากกันค่ะ ทำยังไงนั้นไปดูกันเลย อันดับแรกนะคะ เราก็ทำการลบเส้นกริดก่อนนะคะ เส้นกริดคือเส้นตรงนี้นะคะ ที่มันเป็นช่องๆอย่างนี้นะคะ เพราะถ้าเกิดเราทำการคัดลอกนะคะ ก็จะติดมาด้วยนะคะ เราก็ไปที่ View ค่ะ จากนั้นก็เอาเช็คถูกตรงเส้นกริดออกนะคะ คือ grid line ค่ะ เส้นกริดก็จะหายไปแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ทำการคลุมนะคะ ว่าเราต้องการจะใช้แค่ไหนนะคะ เราก็ทำการคลุมนะคะ ลากลงมาทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็กด Ctrl C ค่ะ เมื่อเรากด Ctrl C เสร็จแล้วนะคะ ก็กด 4 ปุ่มนี้ค่ะ Alternate H V และก็ U ค่ะ 4 ปุ่มนี้นะคะ ไม่ต้องกดพร้อมกันนะคะ สามารถกดได้ทีละตัวได้ค่ะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเอาอันนี้นะคะ ไปวางที่งานของเราได้เลยนะคะ จะกด Ctrl X ก็ได้นะคะ เพื่อที่ตัดออกไปเลยนะคะ แล้วก็ไปวางใน Word ของเราก็ได้ค่ะ เปลี่ยนตรงนี้เป็นแนวนอนหน่อยนะคะ ตรงนี้เป็นเอาชิดมุมเลย แล้วก็กด Ctrl V ได้เลยค่ะ และเราก็สามารถยืดขยายได้นะคะ ภาพคมชัดแน่นอนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวิธีการคัดลอกรูปภาพเอาไว้ใช้งาน ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ แถมคมชัดได้อีกด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ